ฮัลโหล สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ วันนี้ค่ะเรามีของนะคะมาอัปเดตค่ะ ซึ่งเป็นของถูกแล้วก็ดีแล้วก็อยู่ในเซเว่นนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่ามันหาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยก็วันนี้นะคะจะมาอัปเดตด้วยกันทั้งหมดถึง สิบ ชิ้นเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเอามาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้างอะไรที่ใช้แล้วดีบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ มาที่อย่างแรกเลยนะคะอันนี้เป็นเมคอัพออกใหม่ล่าสุดในเซเว่นของเราเลยนะคะเซเว่นไม่ใช่ของเราเซเว่นของ ซี พี ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น royal beauty นะคะ บี บี Cushion ยู วี Screen เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกค่ะ เหมือนกับว่าเขาเอา bb cream อันนี้มาอยู่ในเออในซองอันนี้นะคะ ซึ่งแบบมันก็จะบีบออกมาใช้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะกับการพกพาอะไรไปนู่นไปนี่นะ ซึ่งถามว่าเป็นยังไงอะใช้แล้วเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้ใช้อยู่นะอีรู้สึกว่าอันนี้มันใช้ดีมากตรงที่ทาแล้วมันได้ผิว matte นะคะ แล้วก็เนื้อของมันเนี่ยบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มันนะ แล้วก็ในความบางเบามันยังปกปิดได้ดีอยู่อะอันนี้คืออีไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์อะไรใดๆเลยนะ ก็ลง bb cream ทาแป้งฝุ่นแล้วก็แต่งหน้าตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กอะไรของอีไปอะทาแล้วดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ ไม่ได้หนาจนเกินไป แล้วก็ผิวเนี่ยมันดูเรียบเนียนขึ้นด้วยนะ แต่ว่าใครที่มีรอยสิวหรือว่าเป็นจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้มันสามารถแบบ build layer ได้ สมมติว่าเราทาไปแล้วรอบนึงใช่ปะแต่ว่าตรงไหนที่มันยังเป็นแบบมีรอยสิวดำๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เอามาแต้มๆกดๆทับๆลงไปอีกทีนะคะ เหมือนเป็นการใช้แทนคอนซีลเลอร์ไปได้เลย ก็คือมันสามารถบิวได้นะคะ ทุกคนเอาอยู่ค่ะสบายมาก แล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ สบายๆค่ะไม่ฉุนนะ แล้วก็มีกันแดดในตัวนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกก็ถือว่าโอเคแหละ สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ต่อมาเป็นพวกบำรุงผิวกันแล้วนะคะ ที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นของ nami ค่ะ I'm Fresh Tamarind Whitening Scrub Mask นะคะ คือตัวนี้มันสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวเลยนะคะ นี่จากข้างหลังเขามีเคล็ดลับแบบ nine in one อยู่อย่างเงี้ย ตัวนี้บอกเลยว่าดีงามสมคำล่ำลือค่ะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยมันดีมันดีก็เลยอ่ะลองบ้าง เฮ้ยมันดีจริงๆนะ คือมันเป็นทั้งสครับแล้วก็มาสก์ในตัวเดียวเลย แล้วกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะอารมณ์แบบกลิ่นแบบลูกอมอเมร่ากลิ่นแบบมะขามอย่างนั้นอะ <laughs> คือเราใช้ขัดตรงขัดตัวอาบน้ำเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเปรี้ยวปากไปด้วยเบาๆ แต่ตัวนี้มันดีตรงที่เนื้อสครับมันไม่ใหญ่จนเกินไป มันสามารถใช้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลย คืออีบาจะชอบใช้ตัวนี้พอกไว้ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ ก็จะเอาน้ำมาลูบๆนะคะ แล้วก็ขัดๆเบาๆค่ะ เหมือนเป็นการสครับผิวไปด้วยเลย ตัวนี้บอกเลยว่าขจัดสิวเซียนได้ดีมากๆ พวกสิวเซียนตามจมูกตามคางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ work มาก เวลาใช้ขัดผิวก็รู้สึกว่าเออผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อีฟชอบเอามาผสมกับนมสดค่ะ แล้วก็เอามาขัดตัวก็ได้ทั้งผิวนุ่มนะคะ แล้วก็แบบดูกระจ่างใสขึ้น ก็นั่นแหละเป็นของง่ายๆนะคะ หาได้ในบ้านเรานี่แหละ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ต้องไปซื้อมะขามเปียกตามตลาดที่มันเละๆอ่ะ เออ อย่างนั้นมันก็จะแบบเละเทะใช่ปะ แต่ว่าเนี้ยก็สะดวกดีอยู่ในซองแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตัวต่อมานะคะก็คืออันนี้ค่ะ เป็นบำรุงเหมือนกันนะคะของ nami ค่ะ ตัวนี้ I'm Fresh Jeju Vitamin C Brightening Gel นะคะ คือเหมือนกับว่าเขาออกมาคู่กันกับตัวเมื่อกี้นะคะ ก็ขัดผิวแล้วนะคะ ก็ทาผิวตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับน้องๆวัยใสมากนะคะ เพราะมันเป็นเจลวิตามินซีเอาไว้บำรุงผิวอะก็คือแบบเหมือนเป็นพื้นฐานนะคะ ก็จะมีวิตามินซีจากส้มจากเกาะเซจูนะคะ มีวิตามิน บี สาม ค่ะ แล้วก็มีกลูต้าค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าช่วยเรื่องความกระจ่างใสโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ใครที่ใต้ตาคล้ำนะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาพอกใต้ดวงตาได้นะคะ เพื่อให้ แบบใต้ตาของเรามันดูกระจ่างใสดูสดใสขึ้นน่ะแล้วก็ชอบมาทาตัวนะคะเพราะว่าอีไม่ค่อยชอบทาครีมทาผิวเท่าไหร่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบครีมครีมเหนอะเนอะเอามาทาผิวอะอันเนี้ยมันเป็นเจลค่ะแล้วก็มันเบาสบายผิวดีแล้วก็มันไม่เป็นขุยด้วยนะคะเอามาทาตามตัวแบบตามข้อศอกหัวเข่าจักแร้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบเออดูกระจ่างใสขึ้นได้อันต่อมานะคะอันนี้เป็นแบบสมุนไพรไทยๆนะคะก็คือนี่เลยค่ะเป็นสมุนไพรสาวสยามนะคะคือส่วนนี้ค่ะจะเป็นสูตรแบบว่าขาวกระจ่างใสนะคะจะเป็น Whitening and Melasma Mask ก็คือช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำอะไรต่างๆด้วยเขาบอกว่ามันเป็นแบบนวัตกรรมล่าสุดที่เขาสามารถเอาสมุนไพรทั้งสิบเอ็ดชนิดเนี่ยมารวมกันไว้แล้วแบบมันไม่ตีกันนะและถึงเอามาทำแบบนี้ก็ยังไม่เสียคุณค่าของสมุนไพรไปนะคะและที่เก๋ๆก็คือข้างหลังเนี้ยค่ะเขาก็จะมีคำกลอนอยู่นะคะซึ่งแบบมาร์กหน้าไปอ่านไปด้วยก็เออเพลินๆดีนะซึ่งส่วนผสมหลักๆของเขาอันเนี้ยมันก็จะมีมะขามเปียกไพลน้ำผึ้งนะคะแต่ว่ามันมาแบบเป็นผงๆในซองนี้หมดแล้วนะเวลาใช้ก็ตัดซองนะคะแล้วก็ผสมน้ำแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากนะแบบทีละนิดพอนะคะแล้วก็ค่อยๆยังไงอะบี้ๆขยำขยำซองอะพอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะก็เอามาพอกหน้าได้เลยหรือว่าบางทีก็จะใช้สลับกับนมสดบ้างโยเกิร์ตบ้างมะนาวบ้างนะคะแบบเวลาที่หน้ามันมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้แบบมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้พูดเลยว่าอีมาร์กเสร็จแล้วล้างออกปุ๊บหน้าแบบขาวผ่องมากอะขาวแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันมีความแบบนวลๆเนียนๆที่ผิวอะเออไปลองดูนะคะตัวเนี้ยชอบตัวต่อมาค่ะยี่ห้อนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะเป็นเจ้าแม่เซเว่นเลยก็ว่าได้ค่ะอันนี้ก็คือของสมุตโตะนั่นเองนะคะเป็นสมุตโตะ Tomato Aloe Snail White and Acne Sleeping Serum นะอันนี้คือแบบงานนวัตกรรมก็มาคือนางจะเป็น Sleeping Serum อะค่ะเป็นการผสมผสานระหว่าง Sleeping Mask กับเซรั่มนะคะออกมาเป็น Sleeping Serum ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเนื้อมาสก์ที่แบบไม่หนักนะคะให้อารมณ์เซรั่มแต่ว่าแบบมีความเข้มข้นอยู่ก็คือใช้ทาพอกหน้าหนาๆเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะแล้วก็เข้านอนได้เลยหลังจากที่ทาครีมแบบตื้อๆตุ้สารพัดอะไรของอีเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะทาตัวนี้ลงไปตัวสุดท้ายค่ะพอกเอาไว้เลยนะคะแล้วก็ตื่นมาเนี่ยค่อยล้างออกรู้สึกว่าใช้แล้วหน้าเรียบเนียนนุ่มชุ่มชื้นดีนะคะแล้วก็ไม่มันด้วยและตัวเนี้ยค่ะอีชอบโปะเอาไว้หนาๆนะคะตรงที่แบบเป็นสิวอะไรเงี้ยพอตื่นมารู้สึกว่าเออสิวมันทุเลาลงนะตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนที่มีสิวหน้ามันรูขุมขนกว้างนะคะเพราะว่าเขามี tea tree oil ที่แบบช่วยรักษาสิวผสมอยู่นะคะสำหรับกลิ่นตัวนี้นะคะเป็นกลิ่น tea tree oil ค่อนข้างชัดเลยค่ะรู้สึกว่าเออน่าจะดีสำหรับคนเป็นสิวรู้สึกใช้แล้วอุ่นใจแล้วแบบเออสิวฉันต้องหายอะไรเงี้ยต่อมานะคะเป็นเรื่องของใต้ตาบ้างดีกว่าเพราะว่ากลัวใต้ตาเหี่ยวมากๆนะคะก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเป็น baby bright นะคะ Tomato and Gluta Eye Mask ค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยแบบลดรอยคล้ำใต้ตาโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยค่ะแล้วก็ทำให้ใต้ตาดูแบบสดใสเปล่งปลั่งขึ้นนะคะตัวนี้ชอบใช้ตอนที่ตื่นนอนเพราะว่าเวลาตื่นนอนมาอีชอบแบบใต้ตามันจะคล้ำแล้วมันก็จะแบบมีความบวมตุ่ยอ่ะเออมาสก์อันนี้ลงไปรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นแล้วแบบใต้ตามันจะแบบดูบวมน้อยลงอ่ะแล้วก็ในนี้มันจะมีสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะแล้วก็ในมะเขือเทศมันก็จะมีไลโคปีนใช่ป่ะมันก็จะทำให้แบบใต้ตาของเราดูสว่างสดใสขึ้นแล้วก็ช่วยลดความหมองคล้ำอะไรอารมณ์เนี้ยแล้วคืออีฟชอบตรงที่มันเป็นแผ่น hydrogel อะซึ่งไอแผ่นอันเนี้ยค่ะเวลาแปะแล้วมันไม่เลื่อนหลุดอะเราก็สามารถแปะทิ้งไว้สักสิบห้านาทียี่สิบนาทีเงี้ยเราก็ไปเดินทำนู่นทำนี่ได้นะคะคือมันแบบไม่จำเป็นว่าต้องประคบประหงมมันมากแบบโอ๊ยเดี๋ยวจะไหลเดี๋ยวจะไหลอะไรแบบคือมันไม่ได้ขนาดนั้นอะก็รู้สึกว่าโอเคไม่เสียเวลาดีนะคะแล้วก็อีฟชอบตรงที่ว่าเนี่ยมันมีไอเดียให้เราว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไม่มาร์กใต้ตานะเราเอาไปแปะตรงนู้นตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเช่นแบบแปะตรงคิ้วนะคะตรงแบบหางตาโดยเฉพาะก็ได้แปะตรงแบบร่องแก้มตรงตรงคางอะไรอย่างงี้ก็ได้เออแบบ มันได้หลายอย่างอะต่อมาเป็นเรื่องสิวกันบ้างดีกว่านะคะ เวลาที่สิวขึ้นแล้วแบบเจลแต้มสิวที่บ้านหมดอะไรเงี้ย ก็จะไปซื้ออันนี้มาตลอดเลยนะคะ มันก็คือจุฬาเฮิร์บค่ะ Marigold Acne Gel หรือว่าเจลแต้มสิวดอกดาวเรืองนั่นเอง อันนี้เหมือนแบบบอกไปหลายรอบแล้วนะว่าชอบอะค่ะ แล้วก็เออยังยังไม่เจอตัวไหนถูกใจเท่าตัวนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเราทาตอนกลางวันอะผิวมันจะลอกนะ แล้วเวลาแต่งหน้าทับเนี่ยมันจะแบบอาจจะออกมาเป็นขุยๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะโปะทาไว้แค่ตอนกลางคืนอย่างเดียว แต่ก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทาแล้วสิวหายเร็วนะคะ แล้วก็เวลาอันไหนสิวที่มันเป็นแผลแล้วเวลาแต้มลงไปมันจะรู้สึกแบบยิบยิบนิดนึงอะเออแล้วมันสะใจดีชอบ เขาบอกว่ามันเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะ มันก็ช่วยแบบควบคุมความมันนะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวค่ะ แล้วก็เป็นสิวอุดตันก็สามารถทาได้เพราะว่ามันจะลงไปละลายหัวสิวเรานะคะ ก็ตัวนี้ถือว่าโอเคซื้อติดบ้านไว้ไม่เสียหายนะคะ ยังไม่จบกับเรื่องสิวนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้เป็น บี เค Acne Mask นะคะ ซึ่งอันนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าอีฟใช้จนหมดเกลี้ยงเลยนะคะ คือซองนึงมันค่อนข้างน้อยนะคะ น้อยถึงน้อยมากเลยทีเดียวแบบใช้แค่สองครั้งอะไรเงี้ยก็หมดแล้วอะจริงๆอะมันจะมีขายเป็นหลอดใหญ่นะคะ แต่ว่าเออถ้าใครอยากลองก่อนเนี่ยมันก็มีขายเป็นซองๆนะคะที่เซเว่น อันนี้ดีมากเลยคืออีฟจะเอามามาร์กตรงที่เป็นสิวนะคะ ถ้าแบบช่วงไหนที่ผดขึ้นหน้าผากเยอะๆก็จะมาร์กไปเลยอะไรเงี้ย ก็คือจะแต้ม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 ทิ้งไว้แล้วทีนี้เนี่ยก็รอสักยี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำออก ก็จะรู้สึกว่าสิวอะมันยุบลงอะคือเขาบอกว่าใช้ได้หมดเลยอะสิวหัวหนองอุดตันสิวผดสิวอักเสบนะคะ ก็พอกเอาไว้นะ คือแบบใช้แล้วสิวหายเร็วจริงๆอะตัวเนี้ย แล้วก็มันจะเป็นพวกสารสกัดจากต้นวิลโลขาวที่นำเข้าจากฝรั่งเศส blah blah อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไปอ่านดูนะข้างหลัง แต่บอกเลยว่าอันนี้มันน้อยมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่เป็นสิวบ่อยๆเนี่ยไปซื้อหลอดใหญ่ดีกว่าคุ้มกว่า อันนี้แบบถือว่าแพงนิดนึง โอเค ต่อมาเป็นบำรุงริมฝีปากบ้างนะคะ คือวันนั้นน่ะลืมเอาลิปมันติดใส่กระเป๋าไปนะคะ ก็เลยเข้าเซเว่นแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าเบื่อไอ้พวกแบบลิปมันยี่ห้อต่างๆเนี่ยอยากลองอย่างอื่นบ้างนะคะ ก็เลยไปเจออันนี้ค่ะ เป็นของภูมิพฤกษานะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่ลิปมันอ่ะ มันเป็นเจลลี่บำรุงริมฝีปากนะคะ คือเนื้อมันอาจจะเป็นแบบเยลลี่เลยอ่ะ จะแบบไม่ไม่ใช่ความเหนียวเหนอะคือมันจะเป็นแบบเหมือนเจลเจลอ่ะอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่ามันเป็นเจลลี่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีพวกแบบน้ำมันอะโวคาโด มีน้ำมันอัลมอนด์อะไรเงี้ย มีน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็วิตามิน อี วิตามิน ซี นะ คือทาแล้วปากก็ชุ่มชื้นดีนะคะ แล้วก็มันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วตัวนี้เขาบอกว่าทาปากได้ค่ะ แน่นอนต้องทาปากได้อยู่แล้ว แล้วก็เขาบอกว่ามันสามารถทาตามจมูกเล็บได้ด้วยนะคะ เล็บใครที่แบบชอบฉีก ชอบแบบเป็นยังไงอะเป็นจมูกเล็บฉีกออกมาเนี่ยก็เอาตัวนี้ทาได้ ทาข้อศอก ทาผิวอักเสบ แล้วก็ทาตามผิวถลอกได้ด้วยนะคะ แบบถ้าใครเป็นแผลมาแล้วแบบมันเป็นสะเก็ดอะไรเงี้ย แล้วสะเก็ดมันแข็งใช่ปะกลัวเป็นแผลเป็นเงี้ย ก็เอาตัวนี้ค่ะทาไว้ได้นะ มันก็จะทำให้ผิวหนังแบบอ่อนนุ่มขึ้นนะ และอย่างสุดท้ายนะทุกคนก็คืออันนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นกายนะคะ เป็น Crystal Deo Spray นะคะ ก็คือเป็นแบบสารส้มอะแต่ว่าเขาทำเป็นสเปรย์น้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในแบบขวดสเปรย์อย่างเงี้ย ฟิตฟิตอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นสเปรย์สารส้มบริสุทธิ์นะคะ ช่วยระงับกลิ่นกายอะไรเงี้ย ก็คือส่วนตัวอีบะอีไม่ค่อยถูกโลกกับโรลออนนะคะ คือใช้แล้วจะชอบคันจักแร้อะไรเงี้ย เออ ก็เลย ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า ก็เลยไม่ใช้นะคะ แล้วก็เออหาอะไรอย่างงี้ใช้แทนมาตลอด แล้วพอมาเจอเนี่ยเออรู้สึกว่าเออมันเล็กมันพกง่ายแล้วมันแบบฉีดระงับกลิ่นกายได้โอเคเลย แล้วมันก็เป็นน้ำๆอะคือก็ฉีดไปมันก็เปียกพักนึงค่ะ แล้วก็ พัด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 ให้มันแห้งนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทาแป้งอะไรของเราไปปกติ ซึ่งถามว่ามันระงับกลิ่นกายได้ไหมมันก็ระงับได้นะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนแบบไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬาก็ก็ต้องมีการฉีดซ้ำบ้างอะไรบ้าง คือว่าตัวนี้โอเคมากๆเลยสำหรับคนที่แพ้โรลออนไม่อยากใช้โรลออนนะคะแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวบ่อยๆ แล้วแบบโรลออนมันจะไปเปื้อนเดี๋ยวมันเสื้อมันเป็นจักแร้เหลืองอะมันจะไม่โอเคนะคะ ก็เอามาใช้ตัวนี้แทนนะได้เหมือนกัน โอเคหมดแล้วนะคะ นี่ก็เป็น สิบ อย่างใน 7-11 ในหมวดความงามนะคะ ดูแลกันตั้งแต่หัวจดเท้าเลยทีเดียว ก็ยังไงอะของถูกแล้วก็ดีมันยังมีอยู่ในโลกนะคะ ยังไงก็ลองหาอะไรที่เหมาะกับตัวเองมาใช้ดูแล้วกันค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ช่วยกด subscribe ช่องของอีฟนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ